สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ กลับมาพบกันในการทำคลิปพิเศษนะคะ ดวงความรักของชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดือนที่ สิบเอ็ด ของปีแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้ ใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ nareelada หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูก็อยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนนะคะ ว่าในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่ของว้าว Lovers นะคะ ราชินีไม้เท้า ไพ่ของ Hermit นะคะ ไพ่ของฤาษี ว้าว คุณได้ The Sun พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ว้าวว้าวมากนะคะ ทีเนี้ยถ้าเป็นคนโสดอะนะคะ มีทั้ง Lover แล้วก็มีทั้ง The Sun นะ จะรู้สึกว่าคนโสดจะต้องได้พบกับคนรักที่ถูกใจมากๆนะคะ ได้พบกับคู่บุญบารมีของคุณแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้ได้พบแบบปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ เหมือนกับ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบกันได้มาเจอกันนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่ที่แนะนำให้รู้จักกันนะคะ ไปวัดทำบุญเดินทางหรืออะไรบางอย่างได้รับการช่วยเหลือแล้วเกิดเป็นความรักก็ได้นะคะ อืม เอ่อ หรือบางคนเจอในที่เรียนเดียวกันก็ได้นะเนี่ย Hermit นะคะ <laughs> เหมือนกับตัวเขาอาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ราชินีไม้เท้าที่ขึ้นมานะคะ คุณน่าจะได้เจอกับคนที่ เขาถ้าเกิดเป็นลมกับไฟอาจารย์ว่าดีนะ ลมก็ช่วยเป่าไฟนะคะ โชติช่วงชัชวาลกันมาก แล้วก็เป็นคู่บุญบารมีด้วยกันด้วยนะคะ ชาวธาตุลม คุณเจอคนถูกใจ เขาดูเป็นผู้ใหญ่ ดูอบอุ่น ดูมีความเป็นผู้นำ เหมือนกับดูเก่ง ดูฉลาด แล้วคุณรู้สึกว่านับถือนะคะ ในความเก่ง ในความสามารถของเขา เขาเป็นคนที่ มีความเชี่ยวชาญฉลาดมากๆในด้านใดด้านหนึ่ง แล้วเขาช่วยเหลือคุณหรือให้คำแนะนำที่ดีกับคุณมากๆก็ได้นะคะ แล้วจากความช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยมันอาจจะก่อตัวเป็นความรักนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นแสงสว่างที่ส่องทางชีวิตของคุณนะคะ มีเขาอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นในหัวใจเหลือเกิน รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมั่นคงเหลือเกินนะคะ The Sun คู่บุญบารมีของคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ใช่แค่ได้พบในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนอาจจะคบแล้วก็เหมือนกับรู้จักกันมาแล้ว แล้วก็ได้ทำสิ่งดีๆให้กันและกันแล้ว ได้ดูแล take care ซึ่งกันและกันแล้ว แล้วก็ได้นะคะ แล้วคุณพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายมากๆนะ และอาจจะกำลัง plan ที่จะ ได้มั่นหมายแต่งงานกันก็ได้นะคะ The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ พลังงานความรักของชาวธาตุลมดีจังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของตัวคนรักของคุณบ้างนะคะ เขาเป็นอย่างไรยังไงบ้าง มีไพ่ของเดวิลเข้ามานะคะ ขอดูต่อก่อนนะ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ มีไพ่ของเดทด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของราชินีถ้วยหรือราชาถ้วยนะคะ โอ้โห คนคนนี้น่าจะรู้สึกว่าประวัติของเขาอาจจะไม่ธรรมดาก็ได้นะคะ เพราะว่าเดวิล นะคะ แล้วก็เก้าดาบ แล้วก็เดทอะนะคะ อืม ก่อนจะหยุดพี่ก็สุดมาก่อน นะคะ ก่อนจะหยุดน้องก็สุดมาก่อนก็ได้นะ เหมือนกับว่าคนคนนี้ที่เข้ามาเป็นคนรักของคุณเนี่ย อาจจะมีภาพลักษณ์ของเดวิลอ่ะ การเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ คาสโนวา คาสโนวี มีความเจ้าชู้มาก่อนก็ได้ หรือว่าเหมือนกับ มีภาพลักษณ์ของอะไรที่แบบอาจจะดูไม่ดีก็ได้นะคะ แต่เมื่อคุณได้เจอกับเขาอะนะคะ สิ่งที่เขาพิสูจน์ให้คุณเห็นก็คือความอบอุ่นความอ่อนโยนนะคะ ทำให้เดทนั่นก็คือเหมือนกับภาพพจน์เดวิลของเขาเนี่ยมันจบไปเลยนะคะ เหมือนเขาดีกับคุณมากๆนะคะ หรือว่าเมื่อเขาเจอคุณแล้วเนี่ย เขากลายเป็นคนใหม่เลยที่ดีกับคุณมากๆ เป็นคนที่แสนดีกับคุณมากๆ พัฒนาตัวเองเป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณก็ได้นะคะ จากเดวิลมาเป็นราชาหรือราชินีถ้วยนะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเพิ่มนิดนึงนะคะ ว่าจะยังไง ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาเคยเจ้าชู้ตอนนี้เดทนะคะ หยุดแล้ว หยุดความเจ้าชู้กลายเป็นลูกแมวเหมียวให้กับชาวธาตุลมแล้วนะคะ ขอดูต่อนิดนึงนะคะ มีไพ่ของห้าไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ The World นะคะ แล้วก็มีไพ่ของห้าดาบค่ะ เอ่อ เป็นหกดาบนะคะ อืม เหมือนกับว่าบางทีความรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกล เป็นคนไกลๆนะคะ ที่เราเวลามาเจอกันก็ได้นะคะ แล้วก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจะหลอกคุณไหม เขาจะเป็นสแกมเมอร์ไหม อะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทำไปทำมาเหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนจริงเป็นของจริงนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาเนี้ยเขาเหมือนกับว่าอาจจะมีการเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ ความเป็นหกดาบนะคะ มาพิสูจน์ตัวตนของเขานะคะ เจ็ดดาบ อะไรที่เคยสงสัย อะไรที่คุณเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเขาไม่จริงจังจริงใจกับคุณเนี่ย The World เขาจะมาพิสูจน์แล้วว่าเขาแบบจริงใจ เขาพร้อมที่จะสร้างโลกใบใหม่กับคุณนะคะ หรือบางคู่ที่คบกันมานานก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนขอแต่งงานขออะไรแบบนี้ก็ได้ มาสร้างโลกใบเดียวกันนะคะ เอ่อ เหมือนกับยืนยันมีตัวตนจริงๆนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับอยากที่จะพาคุณมาอยู่กับเขานะคะ ที่ที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆต่างประเทศก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าพลังงานของ คุณกับเขานะคะ จากไพ่ Oracle จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูซิว่าจะยังไงนะคะ Born A love born grows stronger over time ความรักผลิบานในใจแล้วนะคะ เป็นความรักที่เต็มไปด้วยความผูกพันนะคะ มาช้าๆแต่ว่ามั่นคงมากๆนะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ ความรักของคุณอาจจะผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง ได้เรียนรู้ได้ข้ามผ่านอุปสรรคมาแล้วนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความผูกพันมั่นคงนะคะ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะคะ ความรักของชาวธาตุลม Illusion นะคะ Avoid the trap of mistaking a fantasy for a true soul connection นะคะอืมเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างอะนะคะ ที่มันแบบว่ากลัวว่าจะไม่ตรงปก กลัวว่าจะเป็นความรักที่มาหลอกนะคะ มันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า illusion น่ะนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ชาวธาตุลมอาจจะกลัวก็ได้นะคะ กลัวแล้วก็กังวลมาตลอดนะคะ ว่าคนเนี้ยเป็น soul connection ของคุณจริงๆไหมนะคะ แต่ว่าหัวใจของคุณเนี่ยมันแฟนตาซีไปแล้วนะคะ ว่ามันเป็นความรักที่สวยงาม มันเป็นความรักที่ดีนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งนะคะ ว่าจะยังไง เซอร์ไพรส์นะคะ เหมือนกับว่ามันจะเป็นการตอบคำถามตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่าคุณคิดไปเองหรือเปล่า illusion นะคะ มันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า เซอร์ไพรส์นะคะ จะมีเซอร์ไพรส์ดีๆอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียวนะ มันไม่ใช่แค่ภาพลวงตานะ มันมีอยู่จริงนะคะ คุณอาจจะกำลังได้รับของขวัญล้ำค่าอะไรบางอย่าง ข่าวดีอะไรบางอย่าง มีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆ จากคนรักของคุณในช่วงหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวเลยนะ ชาวธาตุลมนะคะ เดี๋ยวขอมาดูเรื่องราวความรักของชาวธาตุลมกันต่อนะคะ จากไพ่ทาโร่นะคะ สามถ้วยค่ะ พลังงานของคุณในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีไพ่ของ Temperance ค่ะ เป็นอัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ของอัศวินเหรียญค่ะ Strength นะคะ มีพลังงานชาวลัคนาราศีสิงห์ขึ้นมาด้วย แล้วก็ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยนะคะ พลังงานชาวธนูขึ้นมาด้วย พลังงานชาวกุมขึ้นมาด้วยนะคะ The Star มีไพ่ของ The Fool ค่ะ แล้วก็ สิบไม้เท้านะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในช่วงเวลาของเดือน เอ่อ พฤศจิกายนนี้นะคะ เหมือนกับว่าอุปสรรคอะไรบางอย่าง สิบไม้เท้าที่คุณรู้สึกว่าคุณกดดันกับความสัมพันธ์นี้ หรือคุณสงสัยคุณไม่แน่ใจในตัวเขานะคะ หรือคิดว่ามันจะเข้ากันได้ไหมนะคะ มันมีความแตกต่างอะไรบางอย่างที่คุณหนักอกหนักใจอะนะคะ ในช่วงเวลานี้เหมือนกับ มันมีความร่วมมือดีๆนะคะ มันมีการปรับตัวเข้าหากันสามถ้วยอ่ะ เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันได้พัฒนาไปในลักษณะของ ช่วยลดปัญหาความขัดแย้งความกดดันความแตกต่างอะไรบางอย่างออกไปนะคะ เนี่ย The Fool นะคะ เหมือนกับให้เวลาซึ่งกันและกัน ให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ มันเต็มไปด้วยเหมือนกับพลังของ Temperance คือคือการเปลี่ยนแปลงการปรับ ตัวเข้ากับความรักเนี่ย ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย สตรองมากนะคะ สเตรนนะคะ เข้มแข็งมากๆนะคะ แล้วเหมือนกับ มันมีความหวัง มีความฝันที่ได้ไปต่อด้วยกันนะคะ ความเป็น The Star นะคะ เพราะนั้นก่อนหน้านี้ปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหนักอกหนักใจในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันจะคลี่คลายไปได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี มีปาฏิหาริย์ดีๆนะคะ หรือว่า Temperance คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะคะ ย้ายงานย้ายอะไร อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ ย้ายที่ทำงานไปอยู่กับคนรักนะคะ ไปอยู่ใกล้คนรัก หรือว่าย้ายที่อยู่ไปอยู่กับคนรักก็ได้นะคะ Temperance The Star นะคะ ไปอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าคือมันถึงเวลาแล้วที่ต้องอยู่เรียนรู้นะคะ หรือว่าอยู่เพื่อ ปรับตัว อยู่เพื่อเหมือนกับว่าดูแลซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ The Star นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะเหมือนกับ มีปัญหา มีคนที่ขัดขวางนะคะ สิบไม้เท้า แต่เหมือนกับว่าเพื่อความรักแล้ว The Fool อ่ะคุณต้องปลดล็อกความกดดันอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นจากครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าจากคนที่ไม่เห็นด้วยอะนะคะ เหมือนคุณแบบ พยายามที่จะ ทำให้ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณกับคนรักเนี่ยติดขัดไม่ได้มาครองคู่อยู่ด้วยกันเนี่ย ตอนนี้มันทลายกำแพงไปแล้วนะคะ The เอ่อ The Star นะคะ ได้มาครองคู่อยู่ด้วยกันนะคะ หรือบางคนอาจจะทดลองอยู่ก่อนแต่งหรืออะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะยังไง มีไพ่ของเด็กถือเหรียญค่ะ มีไพ่ของ Justice นะคะ แล้วก็มีไพ่ของหกดาบ เอ่อ ราชินีถ้วยค่ะ มีไพ่ของเดวิลนะคะ หกเหรียญค่ะ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ Judgment ค่ะ อื้อหือ กับเรื่องราวความรักของชาวธาตุลมนะ จะรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันทำให้ติดอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เรื่องของระยะทางนะคะ เรื่องของ เอ่อ อะไรที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะติดขัดอยู่ก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้บางทีคุณอาจจะเป็นคนไกลนะคะ ไปอยู่ที่เมืองนอกแล้วก็เหมือนกับว่า อยู่มานานจนวีซ่าขาดหรือเปล่านะ เดวิลอะนะคะ กลัวที่จะเกิดปัญหา กลัวเกิดคดี กลัวถูกจับหรืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานอะไรบางอย่าง แล้วก็เหมือนกับคนคนนี้กำลังพยายามเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ หกเหรียญแล้วก็ justice ให้โอกาสคุณ ให้คุณได้วีซ่า ให้คุณได้กรีนการ์ด หรือคุณได้อะไรบางอย่างที่มันถูกต้องตามกฎหมายก็ได้นะ เนี่ย หกเหรียญแล้วก็ justice ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าเขาอะตัดสินใจที่จะทำเพื่อคุณที่จะสู้เพื่อคุณแล้วอะนะคะ หรือที่จะช่วยเหลือคุณแล้วอะหนึ่งดาบอะนะคะ เหมือนเขาจริงจังจริงใจกับคุณมากๆนะคะ เพราะนั้น มันเหมือนกับมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์อะไรที่เข้ามาจริงๆนะ จบด้วยไพ่ของ Judgment เทวดามาเป่าแตรแล้วบอกข่าวดีให้กับคุณแล้วก็ได้นะคะ บางคนเหมือนกับว่าได้รับการช่วยเหลือนะคะ เป็นหุ้นส่วนธุรกิจนะคะ เข้ามาช่วยดูแลธุรกิจที่คุณอาจจะเหมือนกับเจอปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะมาช่วยในฐานะของวีซ่าคู่มั่นแต่งงานอะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะเข้ามา support ในเรื่องของหกเหรียญการช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการเงินหรืออะไรบางอย่างที่คุณติดขัดอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนคุณได้เจอกับคู่ที่เข้ามา เอ่อช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุลม อ่ะ ขอดูบทสรุปความรักระหว่างคุณกับเขานะคะว่าจะเป็นอย่างไร อาจารย์เก็บเลยดีกว่า มีไพ่ของสี่ดาบค่ะ โอ้ คุณได้ราชินีเหรียญแล้วนี่คือไพ่ราชาเหรียญนะคะ เป็นคู่กันแน่นอน คู่อยู่ด้วยกันแล้วสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย เหรียญใหญ่มากๆ เหรียญเยอะมากๆ เจ็ดเหรียญมาอีกแล้วนะคะ ไพ่ของเก้าไม้เท้า มีไพ่ของห้าถ้วยนะคะ เจ็ดดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ อัศวินดาบ พลังงานชาวธาตุลมเลยนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ โอ้ เห็นไหม มาแล้ว ราชินีเหรียญกับราชาเหรียญนะคะ ตอนแรกอาจารย์นึกว่าออกไปแล้วนะเนี่ย <laughs> อ๋อ เมื่อกี้น่าจะเป็นราชินีถ้วยใช่ไหมอ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่า เอ่อ ตรงเนี้ยบทสรุปตรงนี้เป็นยังไงนะคะ เหมือนกับว่า ชาวธาตุลมนะคะ คุณรอใครสักคนหนึ่งที่มาเติมเต็มชีวิตให้กับคุณนะคะ รอใครสักคนที่แบบมาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ ความเป็นห้าถ้วยสี่ดาบอะนะคะ หรือถ้าเกิดความรัก ครั้งนี้นะคะ ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่ารอการแก้ไขในช่วงเวลานี้จะได้กลับมาเหมือนกับแก้ไขปัญหาเก่าๆปัญหาอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันติดขัดมันไปต่อไม่ได้นะคะ จะได้กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ คุณสองคนเนี่ยเจ็ดเหรียญยังมีความผูกพันต่อกันมากๆนะคะ ด้วยความที่คุณก็เป็นคนที่ชอบทำงาน เขาก็เป็นคนที่ชอบทำงานหาเงินนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ มันไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือมันห่างไกลกัน หรือมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง มีใครที่ขัดขวางความรักของคุณก็ได้นะคะ ที่อาจจะเหมือนกับ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีคนเข้าหา มีคนพยายามกีดกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้เหมือนกับว่า คนรักของคุณเขาเลือกแล้วก็ได้นะคะ ว่าต้องเป็นคุณที่ เป็นคู่มานั่งบนบัลลังก์อยู่เคียงข้างเขานะคะ ชาวธาตุลมนะคะ เพราะนั้นใครที่แบบว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะได้รับเลือกนะคะ เป็นคู่นะคะ ให้อยู่ดูแลกันระหว่างคุณกับเขานะคะ ส่วนใครที่มันมีปัญหาติดขัดอะไรบางอย่างที่รอการแก้ไขจะได้รับการแก้ไขนะคะ จะได้ไปต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวธาตุลมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วคนรักของคุณเนี่ยเขาจะทำอะไร take action อะไรบ้างนะคะ กับความรักตรงนี้ มีไพ่ของแปด แปดเหรียญนะคะ มีไพ่ของ High Priestess ค่ะ แล้วก็มีไพ่ของสี่เหรียญนะคะ มีไพ่ของเก้าถ้วยค่ะ เอ่อ อัศวินไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของ Justice นะคะ มีไพ่ของเจ็ดถ้วยค่ะ ว้าว คุณได้ไพ่ The Sun จ้า The Sun จริงๆนะคะ เหมือนกับพลังงานของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ด้วยความที่ เอ่อ คนรักของคุณน่ะนะคะ มันเขาผูกพันแล้วเขารักคุณมากนะคะ เพราะนั้นเขากำลังพยายามสร้างอะไรบางอย่างนะคะ แปดเหรียญ สร้างความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เก็บเงินแต่งงานหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะเนี่ย เอ่อ เหมือนกับ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาเคยสัญญาอะไรบางอย่างกับคุณแล้วเขาก็เงียบไปอะนะคะ แล้วคุณเดาใจเขาไม่ได้ในช่วงเวลานี้เขาจะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณจริงๆนะคะ เขาจะกลับมาเหมือนกับว่าให้ choice ให้ option ให้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นดีใจมากๆนะคะ หรือเป็นลักษณะของการช่วยเหลือในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงาน หรือการมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ มันดูเหมือนกับว่า เจ็ดถ้วยอะนะคะ อะไรบางอย่างที่ ที่เคยสัญญาหรือเคยรับปากไว้กับคุณ แล้วมันยังอยู่ในความฝันความคิดของเขาที่เขาจะทำให้สำเร็จก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเซอร์ไพรส์ เอ่อ พาไปดูบ้านใหม่ ไปดูเรือนหอนะคะ ซื้อรถใหม่อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะว่าที่สุดแล้วนะ มันสิ้นสุดการรอคอยมากๆนะคะ The Sun มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เหมือนกับ ความสัมพันธ์ที่อาจจะมาแบบ นิ่งๆ มาแบบผูกพัน มาแบบอดทน มาแบบช่วยกันฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะนะคะ ในช่วงเวลานี้เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเริ่มผ่านพ้นแล้วนะคะ วิบากกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เศษกรรมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้ความรักของคุณเนี่ย มันต้องเหมือนกับ ลุ่มๆดอนๆอยู่พักใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะ เหมือนกับมันชัดเจนมาก มันเป็นแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตของคุณเลยนะ ชาวธาตุลมเขาจะเหมือนกับว่ามาเซอร์ไพรส์ ทำให้คุณเห็นถึงอนาคตที่สดใสระหว่างคุณกับเขานะคะ ถ้าแต่งงานกันแล้วก็เหมือนกับว่า มันมีเรื่องราวดีๆที่เข้ามานะคะ ในเรื่องของการที่แบบว่าอาจจะวางแผนที่จะมีลูก วางแผนที่จะเหมือนกับว่า เอ่อ ไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ ที่ดีเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีระหว่างคุณกับเขามากกว่าเดิมก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีการแบบว่าทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้เวลากับคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เหมือนกับว่าเขาอยากจะเติมเต็มให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ความเป็น The Sun ตรงนี้นะคะ หรือบางคนจะได้มั่นหมายแต่งงานจะได้มีลูกแล้วก็ได้นะคะ มีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆที่เขาเหมือนกับว่าจะพยายามทำให้เจ็ดถ้วยความฝันของคุณหรือสัญญาที่เขาให้ไว้กับคุณเนี่ยเป็นจริงนะคะ โอเค ขอดูฝั่งของคุณบ้างดีกว่านะคะ ชาวธาตุลม ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ มีไพ่ของ ราชาถ้วยค่ะ มีไพ่ของห้าไม้เท้านะคะ เอ่อ ราชินีดาบค่ะ พลังงานของคุณนะคะ ถือดาบมา ดาบใหญ่มาก <laughs> นะคะ ดูสิ โอ้ย มาดูนะคะ มีไพ่ของ Emperor ค่ะ มีพลังงานชาวลัคนาราศีเมษเข้ามาด้วย มีไพ่ของแปดดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของสามดาบ ว้าว เป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญนะคะ ว้าว สิบเหรียญทำไมไพ่สวยมากนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับพลังงานของชาวธาตุลมเองอะนะคะ เหมือนกับก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดในความรักระหว่างคุณกับเขา หรือว่ามันมีความแตกต่าง มันมีอะไรที่เหมือนกับว่า เอ่อ คุณรู้สึกถอดใจได้นะเนี่ย แปดดาบอะนะคะ รู้สึกถอดใจ ไม่รู้ว่ามันจะได้ลงเอยกันไหม ไม่รู้ว่าปัญหาที่มีอยู่มันจะผ่านพ้นไปได้ไหมอะนะคะ หรือว่าอาจจะมีใครที่กีดกันนะคะ สามดาบนะคะ หรือว่ามันติดกับอุปสรรคอะไรบางอย่างอะนะคะ เหมือนกับ ไม่ ไม่แน่ใจเลย ไม่มีความหวังเลยว่ามันจะผ่านพ้นมาได้ แต่ว่าในที่สุดนะคะ เหมือนกับว่ามันมีปาฏิหาริย์ดีๆที่เข้ามา ที่เข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ มีข่าวดีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยทำให้คุณได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ หรือใครที่ไฟเขียวให้คุณกับเขาเนี่ยได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี้ยเหมือนกับคุณปลดล็อกอะนะคะ คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์ คุณรู้สึกดีใจนะคะ ความฝันความหวังอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าคุณเคยฝันไว้เนี่ย มันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะ หนึ่งเหรียญแล้วก็สิบเหรียญนะคะ หรือเขาเอ่อยกขันหมากมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อ่า มาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหรือเปล่านะคะ หนึ่งเหรียญสิบเหรียญตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า happy แล้วมันก็ได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ใน ความคาดหวังของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ อืม เหมือนกับช่วงเวลานี้นะคะ อุปสรรคผ่านพ้นแล้วนะคะ ความรักมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่คุณรอคอยการได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ หรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณแต่งงานกันแล้ว แต่ว่าอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการเงินหรืออะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้มีลู่ทางดีๆเข้ามานะคะ คุณได้รับมรดกหรือเขาได้รับมรดกนะคะ หรือเป็นลักษณะของกิจการอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาทำด้วยกันตอนนี้มันสร้างรายได้ขึ้นมาดีงามมากๆนะคะ ทำให้สิบเหรียญน่ะมีพร้อมทุกอย่างนะคะ ความรักความอบอุ่นนะคะ การเงินที่มั่นคงนะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศในครอบครัวของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ อืม ขอให้เรื่องราวนี้เป็นพลังงานดีๆของชาวธาตุลมทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ